สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนในร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับรีวิวรถสวย by จูนไลออนคาร์นั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามีรถตู้นะคะพรีเมียมนะคะ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆอีกหนึ่งคันนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าถึง 2 ฝั่งนะคะ และยังมีระบบช่วยการขับขี่ cruise control นะคะกล้องรอบคันมาแบบครบเลยนะคะ และสำหรับคันนี้จูนบอกเลยว่าห้ามพลาดแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราเอามาจัดโปรโมชั่นนะคะ ถ้าลูกค้านะคะเดินเข้ามาหน้าร้านเนี่ยนะคะ ราคาคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 1,150,000 บาทนะคะ แต่นะคะใครเห็นคลิปนี้นะคะ รับส่วนลดไปเลยค่ะ 50,000 บาท คันนี้จะเหลือเพียง 1,100,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ได้รถตู้นะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ และสำหรับคันนี้พิเศษมากค่ะ เรานะคะแต่งเบาะ VIP ให้ใหม่นะคะ เป็นของใหม่นะคะที่ทางร้านแต่งให้นะคะ และเรานะคะยังมีเบาะเดิมให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจูนจะพาไปชมพรีวิวภายนอกภายในกันก่อนเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะก็คือเจ้า Hyundai H-1 นะคะ เป็นตัว 2.5 Deluxe นะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ มาในปี 2019 เลยนะคะ อย่างที่จูนแจ้งนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ออปชั่นมาแบบจัดเต็มเลยนะคะ และราคาวันนี้พิเศษมากเลยนะคะ ใครเห็นคลิปนี้นะคะ รับส่วนลดไปเลย 50,000 บาทนะคะ วันนี้เหลือเพียง 1,100,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถตู้พรีเมียมนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ มีประวัติดูแลการรักษาเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะคะสำหรับลูกค้าคนใดนะคะที่ยังไม่เคยชมนะคะ ว่าคันนี้นะคะออปชั่นภายในนะคะ และเบาะ VIP นะคะ จัดเต็มขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวจูนพามาชมกันเลยนะคะ เริ่มมาจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าคันนี้นะคะฮุนไดนะคะจะเป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะคันนี้นะคะจะได้กระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ เต็มๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และยังได้กล้องรอบคันมาให้แล้วนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัวรถสีดำนะคะ เป็นสีที่ขายดีมากๆนะคะ วันนี้เราได้เข้ามาใหม่แล้ว และคันนี้นะคะ เป็นคันล่าสุดด้วยนะคะ เข้ามานะคะไม่เคยพอนะคะ เรานะคะขายออกนะคะ ขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้ว และในส่วนของล้อแม็กคันนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กนะคะ ตรงรุ่นจากโรงงานเลยนะคะ มากันด้วยขอบ 16 แล้วนั่นเองค่ะ ในส่วนของซุ้มล้อเบ้าโช้คคันนี้เลยนะคะ ให้ดูเลยค่ะ ไม่มีคราบสนิมนะคะ ไม่มีคราบรั่วซึมของโช้คเลยนะคะ เป็นรถบ้านเดิมๆนะคะ รับประกันเรื่องตัวโครงสร้างอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมให้เลยนะคะ มีเล่มโอนได้ 100% เลยนะคะ และสำหรับนะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้างนะคะ และยังได้นี่เลยนะคะ กล้อง 360 องศาหรือกล้องรอบคันนะคะ ตรงรุ่นจากโรงงานแล้วนั่นเองค่ะ และในส่วนของด้านข้างคันนี้นะคะ สีเรียบร้อยค่ะ สวยงามนะคะ ตามการใช้งานเลยนะคะ นี่อีกหนึ่งฟังก์ชันที่พลาดไม่ได้รุ่นท็อปสุดนะคะ จากโรงงานนะคะ ก็จะได้ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะสองข้างนะคะ เป็นไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆ และภายในนะคะ จูนให้ดูแว็บหนึ่งนะคะ จะเป็นเบาะนะคะที่ทางร้านใส่ให้นะคะ อันนี้เป็นของใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวจูนจะพามาชมออปชันของเบาะกันว่าคันนี้นะคะ จะน่าสนใจขนาดไหนนะคะ และสำหรับด้านท้ายคันนี้นะคะ ดีไซน์นะคะ ออกแบบมาได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดวงใหญ่แบบนี้เลยนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อย และเซ็นเซอร์มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดตัว Deluxe นะคะ ฝาท้ายนะคะ เปิดง่ายนะคะ ค่อนข้างเบาเลยนะคะ เริ่มมาจากคันด้านท้ายกันก่อนเลยค่ะสำหรับคันด้านท้ายนะคะร่องน้ำนะคะน็อตนะคะต่างๆนะคะ ไม่มีขันนะคะ ไม่มีขยับเป็นรถบ้านนะคะ มีบัตรดูแลการรักษานะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนั่นเองค่ะ และสำหรับนะคะภายในคันนี้นะคะจะได้เป็นนะคะเบาะหนังนะคะ สีเบจนะคะ ทั้งหมดนะคะ ทั่วห้องผู้โดยสารเลยนะคะ เบาะทุกตัวนะคะยังใหม่มากๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะที่ได้คันนี้นะคะ ไปใช้งานต่อนะคะ ก็สามารถใช้ต่อได้ยาวๆเลยนะคะ พอรถนะคะมีบัตรดูแลเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนั่นเองค่ะ และออปชันด้านในนะคะ จะน่าสนใจขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ และภายในห้องผู้โดยสารคันนี้นะคะ จุนบอกเลยว่าใหม่มากๆนะคะ และกุญแจมีมาให้ 2 ชุดนะคะ เป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ เพียงแค่เสียบนะคะ และบิดสตาร์ท นี่ อันนี้จูนสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ อึดถึกทนนะคะ สามารถใช้งานได้ยาวๆ เป็นเครื่องยนต์ A2 แล้วนั่นเองค่ะ เริ่มมาจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะคะ เบาะด้านข้างนะคะจะเป็นนะคะเบาะสีเบจนะคะ ทั่วห้องผู้โดยสารเลย เบาะทุกตัวนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆเลยนะคะ แผงประตูนะคะให้ดูเลยนะคะ รอยขีดข่วนเนี่ยไม่มีเลยนะคะ มีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ คันนี้นะคะสะอาดตามากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ และในส่วนของหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอนะคะ ระบบสัมผัสนะคะออปชันมาแบบจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ FM AM นะคะ ระบบนำทางมีมาให้ครบเลยนะคะ สามารถนะคะเชื่อมต่อ USB ได้ด้วยนะคะ และคันนี้นะคะ จออันนี้นะคะยังสะท้อนกล้องรอบคันมาให้ด้วยนี่ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกมุมมองได้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านซ้ายนะคะ หรือด้านหลังนะคะ มีมาให้ครบเลยตรงนี้นะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลแล้วนั่นเองค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ ใหม่มากนะคะ มีช่องนะคะ USB นะคะ HDMI เลขไมล์คันนี้นะคะ ใช้ไปเพียง 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะคะ มีประวัติดูแล การรักษาเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยหนัง multifunction นะคะ และยังมีระบบช่วยในการขับขี่ cruise control มาให้เองค่ะ คันนี้นะคะ เอกสารครบแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ คู่มือการใช้งานรถนะคะ คู่มือการใช้งานหน้าจอคันนี้มีอยู่ครบเลย และคันนี้นะคะที่พลาดไม่ได้ก็คือ book service นั่นเองค่ะ นี่นะคะ ให้กล้องดูเลยนะคะ ลูกค้าเก่านะคะ ดูแลรักษาเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะคะ ไม่มีว่างไม่มีเว้นนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยค่ะ ลูกค้านะคะที่ได้คันนี้ไปนะคะ สามารถใช้งานต่อได้อีกยาวๆเลยนะคะ และระยะถัดไปนะคะ ก็สามารถดูที่ป้ายแขวนคอพวงมาลัยได้เลยค่ะ และสำหรับด้านท้ายกันบ้างค่ะ คันนี้นี่ค่ะ ได้นะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะสองข้างจากโรงงานนะคะ แต่ที่นะคะพูดถึงนะคะ ห้ามพลาดก็คือนี่เลยค่ะ คันนี้นะคะเรานะคะแต่งเบาะ VIP ให้ใหม่นะคะ เป็นของใหม่นะคะที่ทางร้านนะคะ สั่งมาสดๆร้อนๆเลย และคันนี้นะคะยังได้เบาะเดิมให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะมีออปชันอะไรบ้างนะคะสำหรับเบาะคู่นี้นะคะออปชันนะคะจัดเต็มแน่นอนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะนี่เราจูนเปิดก่อนนะคะ เราสามารถกดค้างนะคะ จากหน้าจอตรงนี้ด้วยนะคะ ได้ด้วยนี่จูนเปิดค้างไว้นะคะ ลูกค้าสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ นี่พนักเอนนะคะ พิงหลังนะคะ ก็แบบไฟฟ้านะคะรองน่องนะคะ ก็แบบไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายง่ายมากๆค่ะนี่ หรือนะคะจะทำเป็นเบาะนวดก็ได้นะคะ จูนบอกเลยนะคะ ตอบโจทย์นะคะ ต่อการใช้งานมากๆนะคะ และหน้าจอตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าอันนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเรานะคะมีคนแก่คนชรานะคะ เรานะคะไม่ต้องเอนไปฝั่งนู้นเลยนะคะ สามารถเลือกจิ้มให้ท่านจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักพิงหรือรองน่องนะคะ หรือเบาะนวดอุ่นร้อนอุ่นเย็นได้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้จูนบอกเลยนะคะ ราคารถนะคะ1ล้านรับส่วนลด 50,000 นะคะ ราคารถอยู่ที่1,100,000 บาทนะคะ ได้เบาะคู่นี้ไปก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ และรุ่นท็อปสุดที่พลาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างนี้เลยค่ะ เขาจะได้นะคะหน้าจอเพดานนะคะ ตรงรุ่นจากโรงงานนะคะ อันนี้นะคะจะลิงก์นะคะจากหน้าจอหน้านะคะ นี่นะคะ เปิดติดนะคะ สามารถใช้งานได้จริง ๆ เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็ได้ไปด้วยนะคะ ฝ้าเพดานของคันนี้นะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ใหม่มากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะคะ อักขระเลขยันต์ก็ไม่มีนะคะ ฝ้าเพดานจูนบอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากค่ะ แล้วก็แอร์ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ มีทั้งหมดนะคะมาให้ 6 ช่องเลยนะคะ เราสามารถนะคะปรับนะคะความเย็นนะคะ จากด้านนี้ได้เองด้วย สะดวกสบายง่ายมากๆเลยนะคะ และเดี๋ยวจูนนะคะไปพาไปชมนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้า และโปรโมชั่นของแถมกันค่ะ เริ่มมาจากห้องเครื่องด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ให้ดูเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถบ้านนะคะ ไมล์เพียง 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แผ่นฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่ใหม่และดีมากๆนะคะ รถนะคะมีประวัติดูแลรักษาเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะคะ เครื่องนะคะก็แน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ A2 แล้วนั่นเองค่ะ 100 นะคะ 75 แรงม้านะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ และสำหรับนะคะลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะคะ ต้องรีบต้องไวเลยนะคะ เพราะวันนี้นะคะเราเอามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษจริง ๆ ค่ะ ลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะคะ รับส่วนลดพิเศษไปเลย 50,000 บาทนะคะ คันนี้เนี่ยนะคะจะเหลือเพียง 1,100,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รุ่นท็อปสุดตัว Deluxe นะคะ ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้า 2 ข้างนะคะ และยังมีระบบช่วยในการขับขี่ cruise control นะคะ กล้อง 360 องศาหรือกล้องรอบคัน และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่พลาดไม่ได้นะคะ คันนี้นะคะได้เบาะนะคะ VIP 7 ที่นั่งเป็นของใหม่นะคะ ที่ทางร้านใส่ให้ใหม่เลย และคันนี้นะคะยังได้เบาะเดิมให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ จูนบอกเลยว่านะคะมีแต่คุ้มกับคุ้มนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อสดนะคะ เรานะคะก็ฟรีค่าโอนให้ฟรี VAT ให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่เพียง 19,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ นานสูงสุดถึง 7 ปีหรือ 84 งวดนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เห็นคลิปนี้นะคะ อยากจะจัดไฟแนนซ์แต่ไม่สะดวกมานะคะ เราก็มีบริการจัดส่งไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะคะ พอผลไฟแนนซ์อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไม่สะดวกมารับรถไม่เป็นไรค่ะ เพราะเรามีนะคะ บริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันค่ะ แต่ก่อนนะคะที่จะส่งมอบรถนะคะที่ร้านนะคะ เราจะบริการนะคะ ล้างขัดเคลือบสีให้ใหม่นะคะพ่นยาฆ่าเชื้อให้ใหม่ ลูกค้านะคะ ได้รับรถไปนะคะรถสวยนะคะ ถูกใจแน่นอนค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะเข้ามาชมคันนี้คันจริงที่หน้าร้าน หรือคันอื่นๆที่หน้าร้าน ก็ง่ายเช่นเดียวกันค่ะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า Lion Car นะคะรถมือ 2 เป็นภาษาไทยนะคะ หาง่ายมากๆเลยนะคะ ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตไม่ไกลนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มาไม่ถูกก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ จูนพามาชมคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าที่เห็นคลิปนี้ไม่ควรพลาดต้องรีบต้องไวนะคะ เพราะคันนี้มาไวไปไวแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะ จูนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ